สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Rider ทรัคไทยแลนด์ เช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็จะมาพูดถึงใบขับขี่นะครับกฎหมายใหม่นะครับสำหรับใครที่ถือใบขับขี่บ3บ4นะครับก็ต้องไปพิมพ์ลายนิ้วมือเหมือน กับท3ท4นะครับผมถ้าใครไม่ซีเรียสก็เปลี่ยนเป็นทไปเลยก็ได้นะครับผม สำหรับส่วนตัวผมใช้บเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ไปพิมพ์ลายนิ้วมือเหมือนเดิมนะครับเสียค่าธรรมเนียม100 บาทนะครับผมก็ ไม่ได้ ไปพิมพ์ลายนิ้วมือแบบนี้มานานแล้วนะครับผมตั้งแต่สมัยผมขับ10 ล้อนะ <laughs> นะครับผมพอมาขับรถพ่วงนี่ก็ประมาณ10 กว่าปีแล้วนะครับผมก็เลย ไม่ได้ไปพิมพ์ลายมือนะครับเกือบ20 ปีแล้ว10 กว่าปี17 18 ปีได้แล้วมั้งที่ผมมาขับรถพ่วงนะครับผมเมื่อก่อนผมถือใบขับขี่ท2อยู่นะครับผม ก็ไปพิมพ์ลายนิ้วมือเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับใครที่ใช้ใบขับขี่ ทั้งสาธารณะและส่วนบุคคลนะครับยังไงก็ต้องไปพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับผมแล้วก็เสียค่าธรรมเนียม100 บาทนะครับผมค่าใบขับขี่ก็ประมาณเหมือนเดิมนะครับ200นะครับผม ก็ มาชี้แจงให้ทราบนะครับโดยทั่วกันนะครับผมกฎหมายใหม่นี่ก็เมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะ <laughs> เอ้ย2 เดือนนะครับเข้า2 เดือนที่แล้วนี้ นะครับผมก็เพิ่งรู้นะทุกคนผมก็เพิ่งรู้นะครับผมเพราะว่าผมก็ เพิ่งมาต่อใบขับขี่ในเดือนนี้เหมือนกันนะครับอันนี้ผมปล่อยจน เหลืออีกไม่กี่วันสุดท้ายนี่เองนะครับ3 วันสุดท้ายนี่เองนะครับผม ก็ปกติไปต่อได้เลยเนาะ ผมไม่ได้ติดตามข่าวเกี่ยวกับขนส่งเกี่ยวกับไอ้เรื่องใบขับขี่กฎหมายตัวนี้เลยนะครับผม และผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนก็ไม่ได้ติดตามข่าวเช่นกันนะครับผม ก็คือยังไงก็ต้องไป พิมพ์ลายนิ้วมือนะครับเหมือนกันทุกคนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมเลยนะครับผมไอ้ใบสีชมพูเนี่ยอย่าให้หายนะ <laughs> นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยววันไปเอาใบขับขี่ ไปถ่ายรูปทำใบขับขี่ก็ต้องเอาตัวเนี้ยไปยื่นนะครับผมแล้วก็ พิมพ์ลายนิ้วมือก็ประมาณนะครับ2 อาทิตย์ก็ตีไปสักครึ่งเดือนนะประมาณนั้นยังไงก็เพื่อนๆพี่ๆก็ต่อล่วงหน้า สักหน่อยหนึ่งสักเดือนหนึ่งแล้วกันนะครับผมก็มันจะได้มีเวลานะครับเดินทางแล้วก็มีเวลาเตรียมตัวนะครับเยอะหน่อย นะครับเนาะ ก็ มา บอกกันประมาณนี้นะครับจริงๆแล้วส่วนตัวผมก็มองว่ามันก็ลำบากนิดนึงนะครับผม สำหรับคนบ้านไกลที่ว่าไป ต้องไปไอพิมพ์ลายมือที่ ตัวจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผม มันก็ไม่ค่อยสะดวกสักนิดนึงนะครับผมสำหรับผมนะ <laughs> จริงๆก็อยากให้มันมีที่ขนส่งเลยนะครับผม ก็มันจะได้สะดวกขึ้นนะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับก็วันนี้ผม ก็วิ่งรอบนครปฐมกันเลยทีเดียวเพราะผมอยู่ชานเมืองข้างนอกนะครับผมไปที่กำแพง ขออภัยครับ ผมไปที่กำแพงแสนนะครับผมแล้วก็ผมก็ อ้อมไปที่ภาค 7นครปฐมนะครับผม นะแล้วก็อ้อมกลับมาที่คลองโยงต่อนะ <laughs> วิ่งรอบนครปฐมเลยวันนี้นะครับผมก็เสียค่าน้ำมันนะครับผมไม่ได้เอารถใหญ่ไปนะผมเอามอเตอร์ไซค์ไปนะเอาลีดคันนู้นไปนะครับผม ก็ประหยัดน้ำมันนิดนึงนะครับหมดไป100แล้วกันนะค่าน้ำมัน <laughs> นะครับผม ขี่วนไปวนมา100 กว่ากิโล นะครับก็ ลำบากนิดนึงสำหรับใครที่เดินทาง ไกลๆนะครับผมก็จะ นิดนึงแล้วกันนะบ่นๆกันหน่อย <laughs> นะครับผมก็เข้าใจได้นะครับผมเพราะว่าทุกวันนี้เขาก็ต้อง เขาเรียกอะไรนะต้องเช็คประวัติกันนิดนึงหลายๆคนก็มีประวัติอะไรพวกนี้นะครับผมสำหรับใครที่ มาขับใบขับขี่ ส่วนบุคคลนะครับแล้ว ไม่เขาเรียกอะไรมีประวัติก็ลำบากกันนิดนึงนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันมาชี้แจงนะครับผม ก็ เสียค่าธรรมเนียมเพิ่มไปอีก100ปกติ <laughs> ไปทำใบขับขี่แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม100 บาทเนาะ <laughs> นะครับผมโอเคก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะครับผมสำหรับเราอาชีพพวกนี้มันก็รายได้ก็มันก็ พอได้อยู่แต่บางคนก็ลำบากหน่อยนะครับผมบางทีค่าเที่ยวมันก็ได้น้อยเนาะนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม ไอ้ใบตัวนี้ก็เก็บไว้ประมาณ2 อาทิตย์นะแล้วก็ ไปถ่าย ใบขับขี่กันได้เหมือนเดิมนะครับผมก็ชี้แจงไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ อ้ออย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม